สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะฮะใครที่ยังไม่นอนมาหวีดไปพร้อมกันฮะเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนๆของ Blackpink น่าจะยังไม่นอนนะฮะเพราะช่วงนี้นี่แหมสี่ทุ่มเวลาบ้านเรามีให้ลุ้นกันตลอดนะฮะมาแล้วครับกับทีเซอร์ Pink Venom นะฮะโอ้โห ตัวนี้เป็น Pink Venom เอ็ม วี Teaser นะฮะอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาดูกันเลยนะฮะเดี๋ยวแอดมินเนี่ยทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงปักหมุดคอมเมนต์นะฮะเป็นทีเซอร์สั้นๆที่มีความยาว ยี่สิบสาม วินาทีฮะต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆทั้งตัวทีเซอร์แล้วก็ตัวเพลงด้วยนะฮะเออแอดมินจะเว้นทำไมเนี่ย ก็ต้องบอกว่าแอดมินเนี่ยแอบไปส่องตัวทีเซอร์สั้นๆมานะฮะแหมคือมีทั้งแบบว่าเครื่องดนตรีเหมือนจีนใช่ป่ะแล้วก็แบบมีทั้งความแบบเซ็กซี่นะฮะความแบบอารมณ์เหมือนแอดมินพูดไม่ถูกอะสาวๆมีผ้าปิดหน้าเหมือนอารมณ์แบบว่าที่เขาออกแนวเปอร์เซียอะไรแบบนี้เนี่ยดูเท่มากมายนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าต้าวลิสของพวกเรานะฮะโผล่มาแวบหนึ่งนะฮะแต่หลายๆคนบอกเลยว่าแหมดวงตาคู่นี้จะเป็นใครไปไม่ได้นะฮะนอกจากลิซ่านั่นเองนะครับแหมก็ต้องบอกว่าดวงตาของน้องนี่โผล่มาครึ่งวินาทีแต่ว่าทำเอาเราหยุดดู stop แคปภาพกันอีกแล้วนะฮะเออต้องรีบแคปภาพเก็บกันเลยเดียวนะฮะแต่ละคนก็โผล่มาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะฮะเพียงแค่พอให้เราได้ลุ้นนะฮะส่วนของดนตรีต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเพราะว่ามีการผสมผสานเครื่องดนตรีเข้าไปใหม่ด้วยอย่างเครื่องดีดตอนต้นคลิปนะฮะต้องบอกเลยว่าน่าจะมีการแบบว่า mix เครื่องดนตรีหลายๆอย่างเข้าด้วยกันบวกกับแนวเพลงที่เป็นแนวของ Blackpink นะทำให้เกิดเป็นอะไรใหม่ๆแน่นอนฮะแอดมินบอกเลยแล้วก็น่าสนใจมากในส่วนของแนวเพลงนะฮะแล้วเท่าที่ฟังดูทีเซอร์สั้นๆไม่กี่วินาทีเนี่ยรับรองเลยว่ามันแน่นอนแล้วก็เพียงแค่ทีเซอร์ก็ติดหูแล้วแอดมินว่าน่าสนใจทีเดียวฮะแล้วก็คิดว่าน่าจะได้เห็นน้องเนี่ยแรปแบบฟาดๆแน่นอนเลยนะฮะอื้อหือขนลุกนะฮะต้องบอกว่าทุกคนนี่ดูสวยหมดเลยทั้งสี่คนนะฮะน่าสนใจมากเลยแล้วก็ต้องบอกว่าอยากฟังมากๆแล้วนะฮะอื้อหืออีกอึดใจเดียวเราจะได้ฟังเพลงกันแล้วนะฮะตื่นเต้นมากๆเลยแอดมินบอกเลยนะอ่ะใครยังไม่นอนมาหวีดกันก่อนครับแล้วก็ในส่วนของคลิปทีเซอร์ขออนุญาตไม่ดึงมาลงนะฮะทุกคนเข้าไปดูในช่องของ Blackpink เลยจะได้เป็นการเพิ่มวิวให้ด้วยนะฮะเท่าที่แอดมินทำคลิปเนี่ยบอกเลยว่าในส่วนของยอดวิวเนี่ยขึ้นเดือดมากนะฮะแล้วก็ไวมากๆด้วยแป๊บเดียวขึ้นเป็นล้านแล้วนะฮะเจ๋งมากๆเลยตื่นเต้นมากๆเลยทุกคนมารอไปด้วยกันนะฮะอีกอึดใจเดียวได้ฟังแล้วรับรองว่าเด็ดแน่ๆเพราะแบบดูยิ่งใหญ่จริงๆอ่ะเออเอาไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ